สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผมอยู่ผม sy เช่นเคยครับผม คลิปนี้เรามาเล่น เอ็ม โฟร์ ครับผม เอ็ม โฟร์ ปรับแต่งที่ผมชอบเล่นนะ ปรับแต่งแบบนี้ผมว่านิ่งดีนะสำหรับ เอ็ม โฟร์ ฝั่งเมื่อกี้เลงไปไม่มีคนครับผม ไม่เห็นคนวิ่งนะ วิ่งมาค่อนข้างที่จะเงียบเลยครับ อันนี้บอทยิงเราครับผม ไม่ได้ยิงคนอื่นนะ เหมือนว่าฝั่งนู้นจะมีคนครับ แบบนี้กินยาแก้ปวดรอเลยครับผม ที่จริงยาแก้ปวดนี่น่าจะกินตั้งแต่เริ่มนะ แต่ว่าผมไม่รู้เป็นไรครับผม ชอบลืมครับ ส่วนมากมีแต่ใกล้จะบวกแล้วค่อยกิน เราน่าจะอยู่ข้างบนกันแล้วครับ เดี๋ยวขอดักรอตรงนี้สักแป๊บหนึ่งครับผม เผื่อเขาจะวิ่งออกมานะ เหมือนจะไม่มาแบบนี้ก็วิ่งชาร์จเลยครับผม ปาระเบิดเช็คไปก่อนครับ เหมือนจะมีกันแค่สองคนครับผม เพื่อนเราวิ่งมาแล้วนะ เก็บของเลยครับ คนนี้ปืนครบมือครับผม น่าจะเป็นปืนบอทนะครับ ของในสายโรงพยาบาลนี่ไม่ค่อยมีอะไรน่าเอาครับ แม็กหกสิบนัดนี่กระสุนค่อนข้างจะดีครับ มาต่อกันคนที่สองครับ คนนี้ เอ็ม โฟร์ เหมือนกันครับผม เป็นแม็กยาวด้วยนะ แม็กสี่สิบนัดครับ กระสุน เอ็ม โฟร์ นี่ค่อนข้างจะดีเลยครับ เป็นกระสุนเจาะสี่นะ เหมือนว่าเพื่อนเราจะเจอศัตรูตรงนู้นครับ เพื่อนเราตายไปหนึ่งคนแล้วผมเบอร์สามนะ และเหมือนเพื่อนเราจะออกไปแถวนั้นครับ น่าจะมีคนอยู่ตรงนั้นนะ เราเริ่มยิงกันแล้วครับผม เสียงปืนอยู่ข้างหน้าครับ เหมือนว่าเพื่อนเราจะตายหมดแล้วครับผมตอนนี้ ระเบิดมั่วไปก่อนนะ ไม่รู้ว่าฝั่งนู้นมีกี่คนครับผม แต่ว่าแป๊บเดียวนี่เพื่อนเราตายสองคนเลยนะ อาจจะมีเยอะก็ได้ครับผม ระวังตัวไว้ก่อนครับ ปาระเบิดเช็คไปก่อนครับผม ตัวนี้คือไม่ได้ยินเสียงเท้าเลยครับผม เงียบจัดเลยนะ ไม่แน่ใจว่าดักอยู่ตรงไหนหรือว่าตายไปแล้วครับ แบบนี้นี่เงียบจนน่ากลัวครับผม ไม่รู้ว่าเขาแอบอยู่ตรงไหนครับ มีเสียงเท้าขึ้นข้างๆแล้วครับ โอเคครับผมตายไปหนึ่งคนครับ น่าจะมีแค่คนเดียวครับ ตอนนี้คือพยายามเช็คจุดอยู่ครับผม เผื่อมีเพื่อนเขาเพิ่มนะ คนนี้เป็นเซสซี่ครับ ปืนนี่เป็น เอ เค นะ ในสายโยงบ่าไม่ค่อยมีอะไรเลยครับผม น่าจะยังไม่ได้ฟาร์มกันนะ แล้วก็แม็กใหญ่ครับผม ใหญ่สำหรับ เอ เค นะ น่าจะมีกันแค่นี้ครับผม มาดูศพเพื่อนเราครับ ไม่รู้ว่าตายตรงไหนนะ ตรงนี้หนึ่งคนครับผม เก็บของให้เพื่อนเราเผื่อนิดนึงครับ กระสุนนี้ค่อนข้างจะดีเลยครับผม กระสุนเจาะสี่นะ หยิบกระสุนเพื่อนมาใช้นิดนึงครับ คนนี้อีกศพหนึ่งเป็นเกาะห้าครับผม น่าจะไม่ใช่ของเพื่อนเรานะ น่าจะยิงได้ครับ แล้วก็ปืนฟรีอีกหนึ่งกระบอกครับ ในสายโยงกับกระเป๋านี้ไม่ค่อยมีอะไรเลยครับ จังหวะนี้คือโดนเคาะจากคอกมาครับผม ดีที่ฝั่งนู้นไม่ยิงเข้าหัวเรานะ ไม่งั้นนี่ตายแน่นอนครับ เสียงเท้าอยู่ข้างหน้าตัวหนึ่งครับ โอเคครับผม คนนี้น่าจะตายไปแล้วนะ ได้ยินเสียงเข้าหัวทีนึงครับ ฝั่งนู้นมีคนหนึ่งครับ ขอถอยตั้งหลักแป๊บนึงครับ เหมือนว่าคนจะหายไปแล้วครับผม ตอนนี้คือวิ่งหาอยู่นะ เหมือนจะเงียบไปแล้วครับ ตรงนี้ทิ้งของไว้ด้วยครับผม มาดูตัวที่เรายิงได้ก่อนครับผม คนนี้ของไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่ครับ เป็นเกาะสามนะ แม็กหกสิบนี่ก็เป็นกระสุนเจาะสามครับผม ถือว่าไม่ค่อยดีเลยครับ แต่ว่าของแต่งปืนนี้ค่อนข้างจะใช้ได้เลยครับ เก็บไปขายได้ครับ ข้างหลังมีเสียงเท้าขึ้นมาครับ หยุดอยู่แบบนี้นี่น่าจะเป็นคนแน่นอนครับ ถ้าเป็นบอทนี่ไม่ส่งเสียงก็โผล่ตัวมานะ แต่นี้คืออยู่ตรงขอบครับ ถึงกระเป๋าเลยครับผม มีเสียงเท้าอยู่ใกล้ๆครับผม น่าจะเป็นตรงนี้นะ ยังดาวอยู่เลยครับผม เมื่อกี้ยิงพลาดไปยิงรถนะ นึกว่าคนครับ ขอถอยมารักษาตัวแป๊บนึงครับ ของนี้ไม่น่าจะมีอะไรแล้วครับผม รีบเก็บของรีบเก็บกลับดีกว่าครับ กระเป๋าผมทิ้งไว้ตรงนี้ครับ เกือบลืม ศพนี้เป็น เอ็ม พี เอ ครับผม ของแต่งไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่ครับ ดีแค่เก็บเสียงนาทีจะขายได้ราคาสูงนิดนึงครับ นี่ของนี้ไม่ค่อยมีอะไรเลยครับผม กระสุนก็เป็นไม่ใช่กระสุนเจาะเนื้อนะ ของไม่น่ามีอะไรแล้วครับผม รีบกลับดีกว่าครับ ตอนนี้เหลือเวลาแค่หกนาทีครับผม แล้วก็ไม่ได้ตังค์มาด้วยนะ ตังค์ไม่ได้เอามา เกมนี้กลับกันอย่างปลอดภัยครับ ได้ของมาพอใช้ได้ครับผม เกมนี้กับมูลค่า สามแสนห้าหมื่น ครับผม ถือว่าใช้ได้เลยครับ ยิงไปทั้งหมดนี่ประมาณห้าตัวครับ มาตอนเกมที่สองครับผม เกมนี้นี่วิ่งมาจน สิบเจ็ด นาทีนะ เมื่อกี้ฝั่งนู้นมีเสียงคนครับ มีเสียงปืน วิ่งแอบอยู่ข้างหน้าแล้วครับ เหมือนว่าจะวิ่งขึ้นไปแล้วครับผม น่าจะอยู่ที่เดิมครับ หรือว่าเจ็บอยู่ครับผม ปาระเบิดเช็คไปก่อนครับ โอเคครับผม คนนี้ดาวไปแล้วครับ เหมือนจะเป็นเกาะห้าด้วยครับผม ข้างหน้ามีเสียงเท้าครับผม ข้างหน้านี้เหมือนจะเป็นแค่บอทครับ วิ่งกลับมาดูของดีกว่าครับผม คนนี้เป็นเกาะห้ากับ เอ็ม โฟร์ ครับ หัวเป็นหัวสี่นะ กระสุน เอ็ม โฟร์ ผมนี่หมดแล้วครับ ของก็ไม่ค่อยมีอะไรครับผม หน้ากากนี่เอาไปขายได้ครับ ราคาค่อนข้างจะใช้ได้เลยครับ เหมือนว่าเพื่อนเราจะตายไปแล้วผม ตายไปแล้วสองคนนะ ตอนนี้คือเพื่อนเราตายไปหมดสามคนแล้วครับ รอจังหวะที่มันเก็บของครับ ไม่รู้ว่าเพื่อนเราตายจุดไหนบ้างนะ แหมคนนี้ไม่รู้เป็นไรเห็นดีกันจังครับผม จู่ๆก็โผล่ตัวมายิงเลยนะเขาอาจจะระวังอยู่ก็ได้ครับ ไม่รู้ว่าตายหรือเปล่าครับคนเมื่อกี้ เดี๋ยวขออ้อมไปยิงแป๊บหนึ่งครับ ไม่รู้ว่าฝั่งนู้นมีกี่คนเลยครับผม พยายามนิ่งไว้ครับ โอเคครับผมตายไปแล้วหนึ่งนะ กระสุนอินโฟผมก็หมดพอดีเลยครับ มีแสงเลเซอร์ผ่านมาครับ น่าจะอยู่ข้างหน้าเลยครับ โอเคครับผมเก็บไปอีกหนึ่งครับ ทีนี้น่าจะหมดแล้วครับผม คนนี้เป็น เอช โฟร์ นะครับ ของแต่งค่อนข้างจะดีเลยครับผม เดี๋ยวขอรักษาตัวแป๊บหนึ่งครับ ทีนี้นี่น่าจะหมดแล้วครับผม น่าจะมีแค่สองคนนะ เพื่อนเราตายไปสามคนเลยครับผม ตรงนี้นะ คนนี้ใช้เป็น เอช โฟร์ ครับผม แล้วก็เซตสี่นะ ถือว่า เอช โฟร์ นี่แต่งใช้ได้เลยครับ ของในสายโยงกับกระเป๋านี้ไม่ค่อยมีอะไรครับ คนนี้เป็นเซตใหญ่เลยครับผม เซตห้าเลยนะ ของในสายโยงบ่าก็ไม่มีอะไรครับ มีแค่ของเพื่อนเรานะ ของแต่งปืนเขานี่ถือว่าใช้ได้เลยครับ ของแต่งค่อนข้างจะดีครับ โอเคครับผมฝั่งนี้น่าจะหมดแล้วนะ ตรงนี้เป็นศพเพื่อนเราครับ มาเก็บกระเป๋าคืนครับผม ศพแรกนะ เก็บของที่พอใช้ได้ครับ เกือบลืมว่าผมเมื่อกี้วิ่งไปสักพักหนึ่งเลยนะแล้วก็กลับมาเอาของครับ ลืมเกาะห้าที่อยู่ตรงนี้ครับ โอเคครับผมเกมนี้น่าจะกลับน่าจะสี่แสนได้ครับ แหมคลิปนี้นี่ถือว่าบวกเยอะพอสมควรเลยครับผม เดี๋ยวจะลองหาจุดดักเพิ่มเติมครับใครมีนี่แนะนำจุดได้ครับผม แต่เพื่อนต่อครับ เผื่อเพื่อนจะได้ระวังนิดนึงครับผม เรียบร้อยครับผมโดนดักข้างทางครับ ไม่รู้ว่าเขารู้ได้ไงว่าผมอยู่ตรงนั้นนะอาจจะได้ยินเสียงปืนหรือเปล่าครับ แหมใช้เป็น พี เก้าสิบ นะครับแต่ว่าก่อนที่ผมใส่นี่เป็นแตกแล้วนะมันก็เลยล่วงง่ายนิดหนึ่งครับ กำลังมือมือวิ่งกลับนี่โดนยิงร่วงเลยครับผม โอเคครับผมคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนครับผมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ